สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Go See Channel คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องหงอนไก่เบ้ หนึ่งในลักษณะหงอนไก่ที่หลายคนสงสัย ว่าดูอย่างไร ดีหรือไม่ดี หงอนไก่เบ้หรือที่เรียกว่า ไก่งอนเบ้ ไก่งอนบี้ ไก่งอนพับ ไก่งอนบิด ไก่งอนเบ้คือลักษณะของหงอนไก่ที่พับเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งไม่ตั้งตรง วิธีดูจะมองจากด้านหลังหางไก่ไปด้านหน้าหัวไก่ ถ้าหงอนจะเอียงไปทางซ้ายหรือทางขวา แสดงว่าเป็นไก่ที่มีหงอนเบ้หรือหงอนบี้ ซึ่งปัจจุบันผู้เลี้ยงไก่จะมองว่าเป็นไก่ที่มีความอดทนสูง เฉลียวฉลาด และมีไหวพริบดี ไก่งอนเบ้อาจเกิดได้จากหลายสาเหตุ ดังนี้ครับ หนึ่ง สายพันธุ์และพันธุกรรม ไก่ไข่บางสายพันธุ์เช่นไก่เลกฮอร์น หรือไก่โรดไอแลนด์เรดตัวเมียมักจะมีหงอนที่เบ้หรือพับเป็นปกติ ขนาดของหงอนไก่ที่มีหงอนจัก ขนาดใหญ่และยาวเกินไป น้ำหนักของหงอนจะทำให้มันพับลงมาเองตามธรรมชาติ สอง ภาวะขาดน้ำ หากไก่ขาดน้ำหงอนจะเหี่ยวและพับเสียรูปทรง หากเติมน้ำให้เพียงพอหงอนอาจกลับมาตั้งตรงได้ สาม สภาพอากาศ อากาศร้อนจัดไก่จะระบายความร้อนผ่านหงอน หากร้อนเกินไปหงอนอาจจะอ่อนตัวและพับลง สี่ สุขภาพและสารอาหาร การขาดสารอาหาร เช่นวิตามินดีหรือแคลเซียมอาจทำให้โครงสร้างหงอนไม่แข็งแรง อาการป่วยไก่ที่สุขภาพไม่ดีซึม หรือมีพยาธิหงอนมักจะซีดและพับเหี่ยว ห้า อายุและฮอร์โมน ไก่ที่กำลังผลัดขน หรือไก่แก่ ฮอร์โมนจะลดลงทำให้หงอนเล็กลงและอาจเบ้ได้ ข้อควรระวัง หากไก่มีหงอนเบ้ร่วมกับอาการหงอนคล้ำเขียว หรือม่วงซึมหรือไม่กินอาหาร อาจเป็นสัญญาณของโรคทางระบบทางเดินหายใจ หรือการติดเชื้อรุนแรง ควรแยกไก่และปรึกษาสัตวแพทย์ทันที แล้วไก่งอนเบ้ซ้ายหรือไก่งอนเบ้ขวาแบบไหนดี ไก่งอนเบ้ซ้าย ตามตำราโบราณไก่งอนเบ้ซ้ายหรือหงอนพับซ้าย ถือว่าเป็นลักษณะที่ดีมาก คุณลักษณะเด่นบ่งบอกว่าเป็นไก่ที่มีความอดทนสูง ฉลาด และมีไหวพริบ ความเชื่อ มักเชื่อว่าไก่ที่หงอนพับไปทางซ้าย จะเป็นไก่ที่เก่ง ฉลาด ไหวพริบดี หลบหลีกเก่ง ข้อควรระวังแม้ตามตำราจะว่าดี แต่ลักษณะทางกายภาพที่สำคัญคือ หงอนต้องไม่เบ้ลงมาปิดตา เพราะจะทำให้การมองเห็นไม่ดี สรุปคือในเชิงความเชื่อถือว่าเป็นลักษณะของไก่เก่งที่น่าเลี้ยงครับ ไก่งอนเบ้ขวา หรืองอนบี้ขวา หงอนจะเอียงไปทางด้านขวาเล็กน้อย ตำราบางเล่มระบุว่ามีลักษณะที่ดีหรือโดดเด่นยิ่งขึ้นไปอีก หงอนเบ้ขวาตามตำรากล่าวว่า ยิ่งดีเป็นพิเศษ เนื่องจากเป็นลักษณะที่หาได้ยากกว่าเบ้ซ้าย มักจะถูกยกย่องว่าพิเศษกว่าในแง่ของความหายากและเป็นสิริมงคล เป็นไก่ที่มีบุญญาธิการหรือเสริมบารมีให้เจ้าของ ตามความเชื่อ ถือเป็นลักษณะที่ดีมาก เชื่อว่าเป็นไก่อดทน มีความกล้า มีพลังมาก ฉลาด มีไหวพริบดีเลิศ มีวิชาดี สรุปแล้วไก่งอนเบ้ซ้ายหรือขวาเป็นเพียงความเชื่อและตำราที่ใช้ดูเท่านั้น หงอนเบ้ซ้ายมักเชื่อว่าไก่ฉลาดไหวพริบดี หงอนเบ้ขวามักเชื่อว่าไก่อดทนมีความกล้ามีวิชาดี แต่ไก่จะเก่งจริงหรือไม่ ต้องดูหลายอย่างประกอบกัน การประเมินถือเป็นตำรา หรือความเชื่อที่ใช้ในการพิจารณาคุณสมบัติของไก่ตัวหนึ่ง แค่เป็นความเชื่อและตำราที่สืบทอดกันมา ไม่ใช่หลักการทางวิทยาศาสตร์ ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเช่น สายพันธุ์ โครงสร้างตัว ขา ปีก หู ตา ปาก การเลี้ยง และความสมบูรณ์ของไก่ด้วย ไม่ว่าไก่จะมีหงอนเบ้ข้างไหน ถ้าไก่แข็งแรงและมีหงอนที่แดงสดสมบูรณ์ ถือว่าไก่สมบูรณ์ดี ใครมีประสบการณ์เรื่องไก่งอนเบ้ซ้ายหรือขวา คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม Go See Channel แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ